ทำอย่างไรให้ลูกค้าหยุดนิ้วดูคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดของคุณครับ ข้อหนึ่งเลยครับขยี้ปัญหาครับทำให้ลูกค้าเขาได้รู้ว่าจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องมีครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่ทานยาภูมิแพ้มาเป็นระยะเวลานานครับและหลายปีครับ แต่ไม่ดีขึ้นสักทีครับอาจารย์เอแนะนำกล่องกล่องนี้เลยครับ แม่มดโกโก้ครับมีสารสกัดเบต้ากลูแคนครับที่ช่วยเรื่องของภูมิแพ้โดยเฉพาะครับ ข้อสองครับเสนอโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับลูกค้าครับ แม่มดโกโก้กล่องนี้ครับปกติกล่องละสามร้อยบาทครับถ้าคุณซื้อสิบกล่องนะครับราคาเหลืออยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นโอ้โหถูกลงไปตั้งหกสิบบาทเลยนะครับและที่สำคัญครับถ้าคุณซื้อยกลังตกแล้วเหลือเพียงกล่องละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับดื่มกันทั้งครอบครัวได้เลยครับ ข้อที่สามครับเรื่องของการแสดงวิสัยทัศน์ครับ พาคนที่ดูคลิปวิดีโอของคุณหรือดูไลฟ์สดของคุณครับมองเรื่องของการตลาดในอนาคตครับว่าทำแล้วจะยั่งยืนแบบไหนทำแล้วเขาจะได้กำไรเท่าไหร่ครับและผลประโยชน์ที่ตามมากับเขาในอนาคตมีอะไรบ้างครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับที่เรามีการเรียนการสอนอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ครับถ้าสนใจนะครับอยากเข้ามาเรียนรู้กับพวกเราครับกดลิงก์ใต้โปรไฟล์อาจารย์เอได้เลยนะครับ